สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน หาแดกดากครับ ยามเช้าเกือปลาก่อนไปเฮ็ดงาน มาลูกมา ขึ้นมากิน ลูกกำลังหลายเด้นี่ ออกเต็มถังเลย เลี้ยงไว้เบิ่งครับ เลี้ยงไว้เบิ่ง ยามว่างๆ ไอ้ปลาหางนกยูง กำลังยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยเลย กำลังงามเลย สองบ่อ บ่อน้อย อันนี้ลูกอนุบาล บรรยากาศข้างบ้านก็ประมาณนี้ครับ มันคือเฮ็ดถนนใหม่เพิ่งแล้ว ฟัง เอาไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อน เอาไว้เบิ่งคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ